สวัสดีเจ้าเพื่อนๆโมน,นี้ยแย่สิมกินแย้มที่แย่เทศไหวเด้อนี่กระปุกนึ่งห้เพื่อนไปแล้วจ้ะเขาขอบอกเขาว่ามีเวลาเนาะแย่เทศสามกระปุกเราได้ไ่มถ้าก,ก็เลยอันที่ไหเบิางให้ขนมปังแห้งหมดเลยกินหแห้งแบบนี้หละ วัานมันเห็นแล้วไม่ใหม่กัเลยนั่นแซบยูเห็นเพื่อนๆบอ,อกว่าแซบจ้ะเนื้อร่างละเอียดเลยล่ะเพื่อน,เอนๆเนื้อตึ๊บเลยล่ะเนี่ยขนมปังฮอนอยู่จ้ะ อันกระปุกเดียวนี่แหละเอาไว้กินกระปุกนึงเพราะว่าอีกกระปุกนึงเพื่อนก็บอกว่าเออพอเนาะนันก็เคยแห้งแหง้งกินซึ่งกันและกันเนาะเพื่อนๆก็เออพอก็เพื่อ,น,น,เอ,อ,อเนเพื่อนขอแยดมาเด้อผู้ใดขอแยดมาเด้อเนี่ยแยดกินให้เบิงเ่งแน่นี่เด้อ ยาสิกินเหเบอรเนอยังกบอย เนี๋ยบ่มีตกบ่มีนามตกจ้ะอักวงะจริงๆทำเป็นเมืองแค่แอร์สิแจกซูบานเลยนั่นเอยแอร์แจกไปสองเลยแอร์ไปสองสามแอร์จะให้เขาไปสองกระปุกอ่ะเรื่ออันนี้ อาน,นีหนาข้อเหตุอีกเมือ่อยไปเจ็บหมูวันอันนี้มันเหนียวเลยเพื่อนเพื่อนเนี่ยเห็นปะแยกกวนจนเหนียวเขากวนจนเหนียวจนบ่มีน้ำอ่ะเพื่อนเพื่อนจนบ่มีน้ำอ่ะ,จน,อนอะจนแบบว่านเหนียวตึบเลยอ่ะ แล้วกระปุกเนี้ย้บกินเองเขาสิขอเดี๋ยวเอาเพ่นให้ลูกค้าเมนยังไงดอกเพื่อนลูกค้าจ้ะเขาแค่ให้บอคอยหวานจ้ะ ลืมปิดท่อรถทัดเ์นเพื่อนแล้วเปิดท่อรถทัดแล้วท่อรทัดดังไปในกล่องคครับกินไสเบึงอะเยออเยีย่ยมทำเองด้วยมือกินเองอืม กินเ,เองนะคะเต็มเลยุ้งเนี่ยพวกหม้นได้สองกระปุกแมยแก็บหมูวันประมาณสองสามกิโลอะไรเพืเ่อนๆได้แค่สองกระปุกพอเขากวนจนเหนียวบ่มีน้ำเลยเด้เพื่อนๆกินน้ำซีงกับเพื่อน ริงเนี่ยมไม่มีน้ำตาลจ้ะอืมนับ้ำซุปนี้กับบายๆจ้ะมไม่ยังแย้มมากินแย้มชิย่าแอบเผ็ดเผ็ดเองกินเองเนาะเพื่อนๆเ,เนาะ เอ็ดสุปีละจ้ะแล้วยายตอนนั้นปีกายาดกับ่พื่อนในเฮ็ดอันยูทูบเนาะยาดพึ่งมาเฮ็ดยาดพึ่งมาเฮ็ดตอนนั้นยังบงม่มีอีกสองเดือนที่ททถึงปียายจะี๋ยวยูทูบเพื่อนๆเฮ็ดทีหลังเลยก่อนยายบ่ได้บ่แม่นได้เร็วเด,ด,ด้อเพื่อนๆอีกสองสองเดือนยายสิครบปีลแล้วเด้ยายเฮ็ดมาเนีเ่ยบ่เร็วเหรอ แบบอ่เมาาโดนจบบายบายดีเ hmm. ด <laughs> <th> ี๋ยวสิ